สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 18 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นของเราก็คือ 1 กับ 5 4 กับ 2 เราจับตัวคี่ให้เด้อวันนี้ 10 12 14 15 17 19 50 51 52 54 55 5 57 58 59 นะ จับคู่ก็ 1551 1441 1221 5445 นะ 5225 152 154 142 217 หรือจะ712 ก็ได้นะ 715 ถ้าเป็นเลขคี่ก็1 315 715 915 เนาะ 420 426 425 427 เด้อถ้าจะเล่นคี่เล่นคู่เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยเด้อโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะคลิปทุกคลิปบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเด้อแต่ของเราก็เข้าอยู่เด้อเมื่อคืนนี้ วันนี้ขอให้ปังๆ3ตัวเด้อระวัง151นะกลัวจะเป็นเลขหาม151 715 151 142นี่แหละ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะ สวัสดีค่ะ